จังหวัดสงขลานะคะมีการจัดแถลงข่าวโครงการแสงนำไทยไทยทั้งชาติในการเดินวิ่งค่ะป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติพร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนทั่วประเทศมาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยทางด้านจังหวัดสงขลานะคะโดยนายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายแพทย์ประพลดีชัยเศรษฐ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยนายจรูญแก้วมุกดากุลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร่วมกันแถลงข่าวค่ะการเตรียมจัดงานแสงนำไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติหรือว่า Walk Run Bike Fighting Stroke เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งจังหวัดสงขลาร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาค่ะร่วมการจัดกิจกรรมขึ้นนะคะโดยจะเป็นการรวมพลังของ สิบสาม เขตสุขภาพทั่วประเทศจัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้โดยในส่วนจังหวัดสงขลาจะกำหนดจัดกิจกรรมนะคะการให้ความรู้เริ่มต้นด้วยโรคหลอดเลือดสมองในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมภายในสวนสาธารณะเมืองสงขลาและวันที่ สามสิบ ตุลาคมจะเป็นกิจกรรมเดินวิ่งระยะทาง สี่ กิโลเมตรและกิจกรรมวิ่ง สิบ กิโลเมตรรวมถึงกิจกรรมปั่น สามสิบสอง กิโลเมตรโดยจะมีจุดปล่อยตัวทั้ง สาม กิจกรรมเริ่มเวลา หกนาฬิกา ณ บริเวณลานจอดรถในสวนสาธารณะเมืองสงขลาค่ะซึ่งประชาชนที่สนใจก็สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สิบ กันยายนหรือจนกว่าผู้สมัครจะครบเต็มจำนวนโดยสามารถสมัครได้ สอง ช่องทางนะคะก็คือช่องทางออนไซต์ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาและสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาในวันและเวลาราชการหรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ได้ที่นะคะ ดับเบิลยู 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 ค่ะ เรด ดอท ไทย ดอท รัน นะคะอัตราค่าสมัครคนละ สามร้อย บาทซึ่งผู้สมัครก็จะได้รับเสื้อและก็เมื่อเดินวิ่งปั่นครบตามระยะทางในเวลาที่กำหนดก็จะได้รับเหรียญที่ระลึกรายได้ส่วนหนึ่งจะร่วมสมทบทุนศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชค่ะจึงฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนสงขลานะคะเป็นส่วนหนึ่งของการเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งจะจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ค่ะ